อ๋อค bon ่ะเมื่อสูงปีปีน้องน้องไตก่อไต่เส ah, ียเขาตั้งซิงในคณะขอวันเมื่อนในขอมาตรงตักกันขอตีมีหลายหลายเมียหลายหลายอย่างคณะโฮมป้องกันไปในคลิปช่องยูทูบไอติได้คาเฮาในคณะขอวันเมื่อนในขอตีมาหลัดเนี่ยลอกไล่ช่างช่องยูทูบในคณะขอมีปีน้องไต่เขาตั้งนำตั้งหลายคณะสร้างช่องยูทูบคณะขอหมังก็ก็เฮ็ดเลี้ยนคือหมังก็ก็เฮ็ด มุนเฮ็ดเกี่ยวมันก็เฮ็ดตีกันเนาะก็มีทั้งหนำทั้งหลายกันเนาะผมป้าขาวก้อนหนึ่งค่ะบคุปปะขาเาก็เฮ็ดเลีนเลนเฮ็ดมุนเฮ็ดเกี่ยวขนมอะไรตั้งแต่เฮ็ดตีตีวาวาขนมก็มีช่องติ๊กตอกไอทีได้ในขนมที่ขาเาตั้งแต่เฮ็ดที่เฮ็ดว่าขนมก็ขาวก็อะไรก็ศึกษามาในคลิปในช่อง youtube ของเปืนอิดีดอเลอดขนมก็มาหมอกลัดนี่กันยังไงขนมก็มีได้ก็อตั้งหนำตั้งหลายขนมถามเขามากขนมมาล็อกไล่เฮ็ดช่อง youtube ในติละเฮ็ดถือติละตีจังหือ เดีลยมีคอหามันมีอย่างหลายร้ายในคณะก็เข้าคอเฮ็ดมูลเฮ็ดเกี่ยวคณะคือเป็นป้าวาสนานี่ยคนะเนาะมันก็ก็เฮ็ดลองเฮ็ดเขาเฮ็ดพักในคณะก็ถ่ายไว้อ่อเพใครมันดีใครหนึ่งคลิปในเฮ็ดถืออย่าฮึ่งเตี่ยมเลยสามนาทีในคณะเตแม่นพอดีคณะเฮ็ดเขาเฮ็ดพักในคณะจําหนังดีปีหยาเข้คู่คณะเฮ็ดเขาเฮ็ดพัก มันก็ก็ท่องเที่ยวคะเนาะมันก็ก็บ้านทึงคะเนาะบ้านทึงหลีคะเนาะมันก็ก็ท่องเที่ยวหลีมันก็ก็เฮดเกี่ยวกับเขาพักอาหารในคะเนาะมันก็เฮดเกี่ยวกับลองการลองงานลองอาชีพเทาคะเนาะมันก็เขาช้อปปิ้งคะกับหลีคะเนาะกักินเขากินพักเนื้อห้างเนื้อห่งคะเนาะมันก็ก็อยู่ที่ความสามารถเท่าคะเนาะความสามารถเฉพาะตัวในคะเนาะก็อยู่ที่เทาคะเนาะ มันก็ก็เฮตตาโรคก็เฮตตาโรคขนอเฮตมูลเฮตเกี่ยวขนอเฮตหาตาขนอมันก็ขยันหาตั้งหูขนอเฮตดิเฮตไล่สอนดิสอนไล่ก็ไล่ในขนอก็มันก็มันก็ก่อสร้างตาสีก็เฮตไล่ในขนอก็ความสามารถของเผ่าของมันนั่งขนอเนาะก้ยหนาเฮาวหลัวไล่เฮตสม่ำเสมอในขนอยหลัวไล่ใกล้ใกล้เฮตปั้นในขนอ ลราก็เขาก็หลุดเลยกับหาศึกษาดีที่เพื่อนพ้องในคณะที่ได้ก็ได้เสียพ้องในคณะก็เขาคัดการศึกษาต้องคิดเพื่อนเจ้าในพ้องในคณะเขาอายุย่อมดีเลยเขาหูด,ดีเลยเขาหูด,ดีเลยในคณะก็เจ้าในคณะก็เขา,ขาเคาดใจเฮ็ดคณะหนึ่งอาทิตย์คลิปสองคลิปก็เนาะเขาก็เฮ็ดกว่ากดมันมีจังหือในกดมันคณะกดมันก็ใครหื้อคนติดตามเขาเต็มหนึ่งพัน คนติดตามคลิปช่อง YouTube ขนาะเต็ม1,000ภายใน1ปีในขนะส12สองเลนขนาะแล้วก็จุ้มว่องคนตัวมันหาเต็ม4,000 4,000จุ้มว่องในขนาะอันนี้ค่ะจึงหนังข้ขาเฮ็ดช่องดิจิตอลไอทีได้ในขนาะคนติดตามมันได้เตม็มขนะสอ0 0ัไปอ่ะกำลังจุ้มว่องในค่ะจุ้มว่องไปไๆๆ่าง่ายๆขนาะก็เพื่อเอาคลิปแต่ก็ได้เสียของในดิจิตอลในมาในขนะเขามาลง ก็มันคลิปมันปอดๆก็ยขนาดเนาะคลิปมันซีพาวีถึงสามนาทีก็ยขนาดเนาะที่ในาทีดอกปันปั่นขนาดเนาะปั่นคว้างเลยขนาดเนาะก็ออกมาลงมาป้องกันไว้ขนาดเนาะก็มือเลียก็ช่องติ๊กดอกขาเข่าเขายันเบนกว่าในขนาดเนาะก็ขาเขามาสร้างช่องติ๊กดอกใหม่ในขนาดเนาะก็ไปมีคนติดตามไปมีคนคนเขามาติ๊กโคตรเจ็บมันไปมีค่ะตึกมาเหมาตึกอะไรวันสองวันก็ยในขนาดเนาะก็เอ่อก่อในเขามาแชร์ ว่าก็เลยอ,อยากใครเป็นยูทูบเบอร์ในี่ยขะเนาะก็คัดใจกับจำหนังที่โคตรมันจำหนังทีเต๋อมีฤขสิทธิ์เต๋มีเพลย์ียเต๋อมีทางนั้นทางรั้งนําตั้งหลายขะเนาะหัวยจเจ๊เงก้อย,าายมาลัดนี่ยกันทางต่างวันในี่ยขะเนาะก็อันในก็มาลัดนี่อันลำลองมากขะเนาะเฮาตีเฮ็ดเกี่ยวกับลองไงอหังเฮาตีเฮ็ดจืงหือเฮามีตั้งหูเจืงหือแล้วก็เฮาสามารถถ่ายลายจืงหือนั้นก็เพราะเขาขุมวนน้ำขะเนาะขุมวนน้ำคิดมากเขามีตั้งหู้ หอมหมอหอมมอลลัดค่าของมมอลลัดค่าค่าเขาเริ่มจากซุนกันค่ะเนาะต่อถึงมือเลี้ยงในค่าของไปไปเลยลัดลงที่ๆกันเนาะค่าเขาตึกอพึกงลัดกันนี่นั่นนี่แต่ค่าของไปฮัดนี่ที่ๆกันเนาะเขาเฮ็ดมูลเฮ็ดเกี่ยวค่ะเนาะคอมทางมาตีก้นติดตามถิมีนําขึ้นมาแต่หนในค่ะเนาะก็สัมมาก็หลายชนใจป้าใจแต่มาก็หลายใครเห็นหู้ในค่ะเนาะคอมาอยู่กลุ่มเดียวกันไรค่ะเนาะมาเข่งติดตามกันมา ถามกันคณะจมหนังตี่ขาหูขาเขาถิ่มาตอกปันคณะถามมาตั้งแต่คอมเมนต์ก็ไล้ขคณะนั้นก็ตักมาตั้งเฟซบุ๊กอะไรคณะตั้งแต่คลิปในขาขอถิ่ลงไว้อยู่ในคณะก็ตักมาในเฟซบุ๊กนั้นก็ตักมาตั้งติดอกอะไรคณะจะต้องขึ้นหนองแรงในคณะนั้นก็ตักมาในช่อง y youtube กําซื้อคณะคือคอมเมนต์ความคิดเห็นตั้งแต่ในอะไรในคณะครว่าแต่ก็ก็เลยมีขอถามนั้นเราไดก็ก็เหลมีช่อง YouTube ไวใครเขาติดตา้มในคณะ ก็เคียงปันแห้งกันค่ะเนาะก็กระปั้นเมลียวมันเป็นกระปันไอทีในค่ะเฮากออยู่ในโลกของก้นตั้งนํำในคณะเฮาต้องกับสืบหาก้นตั้งนํำตั้งลายในคณะเฮาต้องปึ้งอิงกันในคณะก็สมาก็เราป้าใจสนใจในคณะก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ในคณะก็มีตั้งหู้จึงหือขามีตั้งหู้ตั้งหมอจึงหือเฮาก็มาหลากหลายเปลี่ยนไปกันในคณะก็ตั้งหู้เฮาเคี่ยวไว้ก็ เพื่อเขาตายก็กเขอาห่มไรรัดความในอกน่าใจเขาขนาดเนาะมันจึงเขามีความในา่าอกน่าใจเขามีตั้งหูเขามีคอไขล่ลัดเขามีคอไข่ผักร่อนบันก้นตั้งหลังอํานาดเนะาะจัดปานเขาลูกหลานเขาในคณะเข้าคอมบอกไรเจ้าหนังเทยวหูเจ้าหนังเทยวไข่ลัดในคณะเนาะอ่าบนว่าเกินนดมาหนึ่งจัดอําญาตก็จะเฮือซุ่มในคณะเนาะพอติดตายก็เฮือทิ้งไปตั้งหลีตั้งให,ห,ห้เขาเฮือเป็นไรฮะคู่เจ้าตั้งหลังในขนาดเนาะ ขพาะนั่นค่ะเข้าเฮ็ดหรีก็ไรหรีเข้าเฮ็ดมันหรีก็ไรหรีที่นักขนาดเนาะก้อนนี่ก็เอามาหมอกลัดหนีกันจ้างได้ก็ได้เชียร์เขาขนาดเนาะกดดีัดใจสร้างคลิปสร้างมาหมอกลัดหนีกันขนาดเนาะสรงว่ามีกฎเหม่อเหม่อมันกดดีเรื่อยๆกันเรื่อยๆขนาดช่องยูทูบขนาดเนาะเขาก็ปรับปรุงกันเรื่อยๆขนาดเนาะข้าก็เฮ็ดกว่าขัดใจกว่าเรื่อยๆขนาดเนาะก็เมื่อเร็วก็ไปถึงพันไร่จมว่างขนาเนาะไปถึงค่ะ ก้อนเนี่ยครับกนติดตามได้อันหยาบคเนาะห้าหลอดไรฮ็ดถึงหมอะจันใจเพื่อนเจ้าหน้ากู้คเนาะกุญชหน้าจุ่มว่างในี่ยครับพยายามเฮ็ดคีบอันดีให้มันยาวๆอินคเนาะให้มันยาวๆอินก่อจุ่มว่างเขาก่อตีคืดๆกันคเนาะตั้งอันคนติดตามในตั้งอันคนจุ่มว่างเขานั่นคเนาะสังวันภายในหนึ่งปีในเขาผ่านโกู้อันไหนในคเนาะเขาก่อก่ย้อนย้อนไรไรย่อนเป็นไรไรเป็นเงินไล่ในคเนาะ ขอประกลนติดตาม0 0 0และก้นและจมองมันเตี s, his team. His team. His team ่ยม4 0 0พันจมองภายใน12เหอือนอัานันีนี่คปีในาะก็เข้า็สรชางช่อง YouTube สร้างไล้์ไลนในค่ะก็เหมือนเจังว่ากดมันมีจึงหื้อในค่ะเจ้งหนังคลิปค่ะคลิปในเ่า็เก่าคลิปวิดีโอเปิินหื้ออํานั้นเ่า็เก่าเพียงปฏิบ็นห้องทีเป็นลงไว้จ้านั้นค่ะเพื่อขฮา็เกาจังนั้นมันติดติดลิขสิทธิ์ในค่ะรูปภาพค่ะเนาะงรูปภาพ2แล้วก็เพีงคาะ แล้วก็สามก็คือห้าเกาห้าวเกาเป็นลิ่งของเป้นขนมเป็นวิดีโอของเป้นขนมเป็นเพลงเป็นวิดีโอเป็นเสียงเสียงที่ในขนมมันติดติดฤทธิ์ของเป้นขนมก็สตีขนมเพื่อเขาเตะมาาจะต่อบางอันก็ตีหลวดมากถ้าต่ออะไรอยู่บางอันก็ติมตัดต่ออะไรในขนมก็เปอนห้าหลูหูว่ารืออันละติดอันหล่มติดที่ในขนอเขาตีเลยเพื่ออันละติดในก็พยายามอย่าตางเป็นสถารณะคำเดียวในขนม เขาก็ตั้งไวเหมือนเขาอยากไปกไอยตังขานั้นเขาก็คิคำคำลื่นเลย่นนาะเขาก็ล่คลคปบกันเรื่อยๆที่ในคาะก็ขาวก็ต็มมีภาพประกอบในคาะขาวก็เตรมยมรันนี่หกเขา้าเข้ามันกล้วยในคณะก็วันตั้งนาเขากตรีพยายามคัดจาตีคัดจ่าเฮียนหู้ก็มาเขามีภาพประกอบจ้อมในคนะเตียเลยเข้าใจง่ายในคนะก็วันเหมือนในก็เตีมาผักตอนก้านในก่อนในคนะสังว่ามี แต่ก่อเขาเขามีคำถามจต่างๆในก่อผักถามอะไรตั้งใจเขาเมียนอะไรในคันนเาะอันนั้นก็ตั้งเฟซบุ๊กก็ออะไรในคันนเาะตั้งไม่สินจื้อคาะนั้นเาตั้งดิ้กดอกก่อติดไรอยู่ในคันนเาะจะต้องคืบหนองแรงในคันนเาะก่อผักได้ก็ได้เสียเขาสั่งว่าเป็นพ่อนดีก็ผักติดตามเลยผักกดไรกดแชร์บันในคันนเาะก็มาแบ่งบันตั้งหูบันกันคันนเาะตำแหน่งตีหูคันนเาะสองมาก็เราป้าจะอยากใครเฮ็ดช่องยูทูบเบอร์ในคันนเาะตำแหน่งตีเมืองไทยบน ตั้งนําตั้งหลายค่นเนาะกอไตเขากอไข่เฮอมีเช่นนั้นในคันเนาะเปลี่ยนไปลไหลากหลายทางหูกันตั้งกับบานปั่นเมืองเมื่อเร็วในคันเนาะคือเข้าปออะไรเปลี่ยนไปลไหลากหลายทางหูกันนั้นคันนอเนาะอวันมืวันในก็สุดกันในก่อนคันเนาะก็องมาทบกันเทียงค่นเนาะกอมือส่งตั้งเส้นค้ามาส่งค้า